นี่คือชุมชนบ้านสามัคคี และนี่คือลุงแดง วันหนึ่ง ลุงแดงเกิดป่วย ชาวบ้านคนอื่นก็ป่วย นายเก่งเป็นผู้นำท้องถิ่น อยากแก้ปัญหาสุขภาพของคนในชุมชน จึงวางแผนร่วมกับสาธารณสุขชุมชนและอสมลงพื้นที่สำรวจปัญหาสุขภาพของคนในชุมชน คัดกรองผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้สูงอายุ และผู้พิการที่ต้องการการดูแลเรื่องสุขภาพ จากนั้นก็ประชุมลูกบ้าน สรุปปัญหาร่วมกันอีกครั้ง ลูกบ้านทุกคนก็อยากมีสุขภาพดี อยากมีสวัสดิการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ ช่วยป้องกันโรค มีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ ให้บริการทั้งเด็ก สตรี คนชรา คนพิการ และทุกคนในชุมชน นายเก่งอยากแก้ปัญหา แต่จะหาเงินจากไหนดี ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ให้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สนับสนุนและประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น ที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สนับสนุนงบประมาณด้านสุขภาพ ไปจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพ อบต.เทศบาล จำนวนหัวละ สี่สิบ บาทต่อปี โดยคำนวณตามรายหัวของคนในชุมชน โดยสมทบเงินร่วมกันจะมีหลักเกณฑ์ว่าเทศบาล หรือ อบต.ขนาดใหญ่ ต้องสมทบเงินร่วมไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อบต.ขนาดกลาง ต้องสมทบเงินร่วมไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ อบต.ขนาดเล็ก ต้องสมทบเงินร่วมไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพ อบต.เทศบาลขึ้น ส่วนที่เหลือชาวบ้านยินดีสมทบเพิ่มตามความสามารถ เพื่อช่วยกันพัฒนาระบบสุขภาวะท้องถิ่นตามความต้องการของตน โดยเงินกองทุนสามารถใช้ในการสนับสนุนหน่วยบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตพื้นที่เพื่อพัฒนาคุณภาพบริการในท้องถิ่น สนับสนุนค่าใช้จ่ายหน่วยบริการ หรือสถานบริการอื่น สถานบริการทางเลือก เพื่อจัดบริการให้แก่กลุ่มแม่และเด็ก กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการ กลุ่มผู้ประกอบอาชีพที่มีความเสี่ยง และกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ให้เข้าถึงบริการสาธารณสุข ทั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ฟื้นฟูสมรรถภาพ และบริการปฐมภูมิเชิงรุก นอกจากนี้ คือใช้ในการสนับสนุนค่าใช้จ่าย กลุ่มประชาชน หรือองค์กรประชาชนในเขตพื้นที่ ทำกิจกรรมที่เกิดจากการริเริ่มของประชาชนเอง เพื่อส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค หรือฟื้นฟูสมรรถภาพให้แก่ประชาชน และสุดท้าย คือใช้สนับสนุนค่าใช้จ่าย เพื่อบริหารหรือพัฒนากองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ ให้มีประสิทธิภาพ โดยต้องไม่เกินร้อยละสิบของค่าใช้จ่ายทั้งหมดในแต่ละปี นายเก่งดีใจจึงร่วมกับทุกคนจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพ อบต.เทศบาลขึ้น การบริหารกองทุน ประธานกรรมการกองทุนดำรงตำแหน่งโดย นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกเทศมนตรี มีผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่จำนวนสองคน ทำหน้าที่รองประธานกรรมการ และคณะกรรมการประกอบด้วย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือเทศบาลที่สภามอบหมายจำนวนสองคน ทำหน้าที่เป็นกรรมการ มีหัวหน้าหน่วยบริการปฐมภูมิในพื้นที่ร่วมเป็นกรรมการ มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในเขตพื้นที่ที่คัดเลือกกันเองร่วมเป็นกรรมการ และมีผู้แทนหมู่บ้านหรือชุมชนที่ประชาชนคัดเลือกกันเองจำนวนไม่เกินห้าคนร่วมเป็นกรรมการ มีผู้แทนศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชน หรือหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอิสระในพื้นที่หน่วยละหนึ่งคนเป็นกรรมการ มีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล หรือปลัดเทศบาล หรือเจ้าหน้าที่อื่นที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกเทศมนตรีมอบหมายเป็นกรรมการและเลขานุการ จากนั้นจึงร่วมกันจัดทำแผนสุขภาพชุมชน กำหนดเป้าหมายการใช้เงินในกิจกรรมกลุ่มต่างๆ ในกลุ่มเด็กและเยาวชน เน้นส่งเสริมด้านสุขภาพ ป้องกันโรค พัฒนาร่างกายที่สมวัย
ก็ในด้านสุขภาพในด้านชีวิต จิตใจสุขภาพของเด็ก ดีขึ้นครับ
ทำแผลถ้าไปตามหมู่บ้านก็วัดความดันให้ รู้สึกว่าดีค่ะได้ช่วยเหลือคนอื่นหนูมีความสุข
เด็กมีมีใจอาสาเข้ามาดูแลต่อไปขึ้นเนี่ยเขาจะมีคุณธรรมจริยธรรมมีความรักมีความเมตตามีความผูกพันกับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
กลุ่มสตรีและสตรีมีครรภ์ ได้รับการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค เช่น มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านสุขภาพ
สบายใจแบบ คนที่ตรวจก็คือเป็นหมอของหมู่บ้านน่ะคือคนที่คุ้นเคยและรู้จัก ก็คือสบายใจไม่เหมือนไม่เก่งเหมือนกับอยู่ที่โรงพยาบาล
ทุกบ้านให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็เราก็ถามว่าเขาชอบไหมเขาบอกว่าชอบสะดวกแล้วก็ไม่เสียเวลาแล้วก็ อบอุ่นดีที่อยู่ในบ้านตัวเองอะค่ะ
กลุ่มผู้สูงอายุ ได้รับการดูแลสุขภาพไม่ถูกทอดทิ้งมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์แก้ปัญหาซึมเศร้าและความเครียด
ศูนย์นี้จึงเกิดขึ้นโดยแนวคิดหลักก็คือเป็นการส่งเสริมสุขภาพไม่ใช่พยาบาลผู้เจ็บไข้ได้ป่วย
เป็นการช่วยเหลือระหว่างผู้สูงอายุด้วยกัน ผู้สูงอายุหนึ่งคนที่แข็งแรงดูแลผู้สูงอายุที่ ที่ไม่ค่อยแข็งแรงอีกห้าคน
การที่เราจะพัฒนาอะไรสักอย่างเนี่ยพอเข้าถึงเข้าใจแล้วก็การพัฒนาก็จะเกิด
กลุ่มผู้พิการต้องเข้าถึงบริการด้านสุขภาพมีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพสร้างความแข็งแรงของร่างกาย
กำลังใจดีขึ้นเพราะว่าผู้พิการและชุมชนจะได้มีความที่ว่าผู้พิการบ่ถูกทอดทิ้ง
ยิ่งเสริมให้ผมรู้สึกว่าเออต้องทำอ่ะต้องทำให้เต็มที่ที่สุดทำให้มากที่สุดทำให้ดีที่สุด
ผู้ป่วยโรคเรื้อรังกลุ่มเสี่ยงทั้งโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคเอดส์และวัณโรคได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงมีแผนการจัดการป้องกันโรคลดจำนวนผู้ป่วยใหม่
ที่เทศบาลให้เงินกับสปสชให้เงินมาทำเรื่องสุขภาพของเขาเนี่ยเขาเองในฐานะที่เป็นคนได้รับประโยชน์ ชาวบ้านเขาก็คิดว่าเอ๊ะเขาจะมีส่วนร่วมอย่างไรเทศบาลเองเนี่ยก็ได้หลักคิดจากอสม นั่นหมายถึงเรามีคนทำงานพร้อมที่จะทำอยู่แล้ว
เพราะกองทุนหลักประกันสุขภาพ อบต เทศบาล เป็นของทุกคน ยิ่งช่วยกันคิด ช่วยกันทำ สุขภาพของคนในชุมชนก็ยิ่งแข็งแรง วันนี้ลุงแดงกลับมีสุขภาพดีอีกครั้ง เมื่อเลิกป่วย ก็มีแรงทำงาน มีเงินเก็บ คนในชุมชนก็มีงาน มีเงินเก็บ ไร้โรค สุขภาพดี เศรษฐกิจชุมชนก็ดี นี่แหละค่ะ อนาคตของท้องถิ่นที่ทุกคนร่วมกันคิด ร่วมกันสร้างมากับมือ กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่ ซึ่งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ยินดีออกเงินสมทบ อบต เทศบาล ก็ยินดีออกเงินสมทบ โรงพยาบาลชุมชนบางแห่ง ก็ยินดีออกเงินสมทบ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ยินดีออกเงินสมทบ ทั้งหมดแสดงว่าน้ำใจและเงินนั้นมี ขาดแต่การจัดการ ฉะนั้น อบต เทศบาล สภาผู้นำชุมชนระดับตำบล ควรเป็นองค์การจัดการเรื่องการไม่ทอดทิ้งกัน ทุกตำบลควรมีอาสาสมัครเพื่อสังคมหรือเพื่อนมนุษย์